While me do my two step.
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการปลดล็อกรหัสหน้าจอ OPPO นะครับอย่างตัวนี้เป็น OPPO A15 ซึ่งสามารถใช้เทคนิคนี้กับ OPPO A15 A12 A31 ได้นะครับหรือว่าพวก F9 F11 Pro A83 อะไรพวกนี้นะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับก็คือเราจะใช้โปรแกรม UnlockTool นะครับเราเลือกเป็นโหมดของ OPPO นะครับจากนั้นก็พิมพ์หาชื่อรุ่นนะครับอย่างตัวนี้เป็น A15 ผมก็เลือกเป็น A15 แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น Safe Mode Format นะครับหลังจากที่เลือกเป็น Safe Mode Format ให้เราปิดเครื่องก่อนเลยครับ หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วนะครับก็คือเราจะใช้วิธีการเพิ่มและลดเสียงค้างเอาไว้แล้วก็เสียบสาย USB เข้าไปเพื่อให้ตัวโปรแกรม Detect BROM Mode หรือ Boot ROM Mode นะครับซึ่งตรงนี้ Driver จะต้องเซตให้ถูกต้องนะครับ ตัวโปรแกรมจะ Detect นะครับอย่างนี้ ก็จะเป็น Save Format Data นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกเป็น Save Format Data ตรงนี้นะครับ ก็รอตัวโปรแกรมวิ่งจนเสร็จนะครับ พอโปรแกรมวิ่งเสร็จทีนี้ให้เราชักสายออกครับ พอเราชักสายเสร็จนะครับก็ให้เรากดลดเสียงค้างเอาไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับ แบบนี้แล้วก็ปล่อยมือ ตัวคำสั่งที่เราใส่อัตโนมัติไปนะครับมันจะทำงาน แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า รูปภาพและรายชื่อเบอร์โทรของลูกค้าจะหายไปไหม ตอนนี้ผมก็ตั้งค่าตัวเครื่องมาที่ หน้าจอหลักนะครับใช้813เข้ามา เดี๋ยวรอตัวเครื่องบูตอีกสักครู่หนึ่ง ก็ลองเช็คดูรูปนะครับ แน่นอนว่าโปรแกรมนั้นเราเก็บไว้ไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเก็บไว้ได้ก็คือรูปภาพกับเบอร์โทรรายชื่ออะไรพวกนั้นเอง นะครับ รูปภาพยังอยู่นะครับประมาณนี้ แล้วก็รายชื่อเบอร์โทร Contact อันนี้ Contact ไม่อยู่นะครับน่าจะเป็น รายชื่อที่ถูกเซฟในซิมหรือ Contact อาจจะถูกลบไปนะครับแต่อย่างน้อยก็คือได้รูปเอาไว้นะครับเทคนิคก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับการ ปลดล็อกรูปภาพไม่หายหรือมีเดียไม่หายของ UnlockTool นะครับ